มาแล้วค่ะ คุณลูกค้าขากับ Toyota Camry 2.5 นะคะ คันนี้ได้ตัว HEV คันนี้ได้ตัว Premium เลย รถปี 2022 เข้าใหม่สดๆร้อนๆสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหานะคะ Camry ปีใหม่ไม่น้อยนะคะ ราคาดีแถมประหยัดด้วยดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับเซลล์รุ้งอีกเช่นเคยค่ะพี่ๆที่ปรึกษาด้านการขายค่ะของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้เซลล์รุ้งอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้เซลล์รุ้งจะพาพี่ๆนะคะ มาชมรถเข้าใหม่น่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นค่ะ ที่อยู่ข้างหน้าพี่ๆตอนนี้นะคะ นั่นก็คือ Toyota Camry นะคะคันนี้ได้เครื่อง 2.5 นะคะตัว HEV นะคะตัวพรีเมียม รถปี 2022 นะคะคันนี้คุณลูกค้าขามาพร้อมราคาตั้งขายนะคะเพียง 989,000 คันนี้ออกห้างป้ายแดง1.7 ล้านไปปลายเลยนะคะ1.6 ล้านปลายถึง1.7 ล้านเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ ใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะคะ รีบติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 0972517435 คันนี้หายไปจากป้ายแดงแล้วเกิน 500,000 บาทพี่ๆ ใครสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะคะ วันนี้เซลล์รุ้งจะพาไปชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในค่ะ ก่อนดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่รุ้งอัปเดตลงทุกวันนะคะคุณพี่ขาสำหรับคันนี้ค่ะ คุณพี่จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ค่ะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 17,000 เท่านั้น พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหานะคะรถราคาดีนะคะจัดไปได้เลยคันนี้ได้ปีใหม่จริงๆนะคะอ่ะมาเริ่มจากจุดแรกนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้ในส่วนของตัวพรีเมียมอย่างที่แจ้งไปนะคะโลโก้โตโยต้านะคะนี่ให้ชม นะคะโลโก้โตโยต้าคันนี้นะคะเป็นโครเมียมดีไซน์สวยน่าใช้งานค่ะ คุณพี่เดิมโรงงานแน่นอนนะคะรับประกันรถที่เพชรยนต์ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับสีกอไม้นะคะ คุณลูกค้าเล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะได้ในส่วนของไฟหน้านะนี่เลยนะคะไฟหน้านะคะคันนี้ได้ในส่วนของไฟโปรเจคเตอร์นะคะดวงใสๆแก้วๆนะคะไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวมาพร้อมในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะด้านหน้ามาให้แล้ว 4 จุดนะคะตัดหมอกคันนี้ก็มีมาให้สันเหลี่ยมคมตัวรถค่ะคันนี้อยู่ครบๆเลยค่ะ คุณลูกค้าขามาพร้อมในส่วนของโป่งซุ้มล้อแนบสนิทติดกันนะคะคันนี้ได้ล้อแม็กอลลอยสี two-tone เดิมโรงงานเลยนะคะมาพร้อมยางดันรอบปี 22 ไปเลยนะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ กระจกมองข้างนะคะ คุณลูกค้าขาพับเก็บระบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะ มีในส่วนของแถบไฟเลี้ยวมาให้ในตัวค่ะพี่ๆนะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าได้ในส่วนของมือจับเป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยคันนี้แจ้งอีกทีรถเข้าใหม่สภาพแรกเข้ายังไม่ได้รับการปรับสภาพแต่อย่างใดนะคะ ในส่วนภายในนะคะคันนี้สวยๆเดิมๆนะคะ ภายในตกแต่งโทน black tone สวยๆแบบนี้นะคะมาพร้อมในส่วนของดีไซน์ด้านหน้านี้ให้ชมเลย นะคะดีไซน์ด้านหน้าแบบหล่อๆนะคะมีไฟ ambient light สีฟ้าสวยๆแบบนี้ให้ชมนะคะ ดูพรีเมียมดูสปอร์ตดู luxury นะคะสำหรับคันนี้ด้านในนะคะ คุณลูกค้าขานะให้ดูนิดหนึ่ง นะเบาะนะคะคันนี้ได้เบาะหนังทรงสปอร์ตน่าใช้งานนะคะคุณลูกค้าไม่มีรอยขาดรอยแตกเลยนะคะคุณลูกค้าส่วนของโครงสร้างนะคะคุณลูกค้าค่ะขออนุญาตพาคุณลูกค้ามาชมในส่วนของเสา B ค่ะเสา B นะคะโครงสร้างคันนี้ได้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะน็อตไม่มีขันไขขยับนะคะคุณลูกค้าทุกอย่างเดิมๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะคุณลูกค้าขาในส่วนของเบาะคู่หน้านะคะคันนี้ปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยที่พักเท้ากว้างๆเลยไม่ว่าจะเป็นเสา A เสา B นะคะรับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะในส่วนของฝั่งประตูคันนี้นะคะได้ในส่วนของช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะคะโครงสร้างด้านซ้ายเนี่ยนะคะนี่ประตูด้านซ้ายโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมน็อตไม่มีรอยประแจขันไขเลยนะคะพามาชมกันต่อค่ะคุณลูกค้าค่ะสำหรับในส่วนของด้านหลังกันบ้างค่ะสำหรับในส่วนของด้านหลังเนี่ยค่ะคันนี้นะค่อนข้างที่จะกว้างเลย headroom กว้างๆนะคะมาพร้อมในส่วนของแอร์หลังนะคะช่องเสียบสาย USB ด้านหลังคันนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้าใครที่กำลังมองหารุ่นนี้บอกเลยตอบโจทย์แน่นอนนะคะในส่วนของด้านหลังนะคะคันนี้นะม่านด้านหลังมีให้นะคะช่องวางแก้วน้ำที่พักแขนมีให้เรียบร้อยนะคะคุณลูกค้าในส่วนของม่านนะคะระบบ manual คันนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะช่องวางขวดน้ำช่องเก็บของเล็กๆคันนี้มีมาให้ครบถ้วนนะคะมาชมกันต่อนะคะคุณลูกค้าค่ะสำหรับในส่วนของด้านหลังค่ะคุณลูกค้าด้านหลังนะคะคุณพี่คันนี้ได้ในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยทั้งหมดแล้ว4จุดเรียบร้อยนะคะมาพร้อมในส่วนของกล้องถอยคันนี้มีมาพร้อมค่ะไฟท้ายนะคะคุณลูกค้าคันนี้ได้ไฟท้ายแบบ LED Light Guiding นะคะดวงแดงๆโตๆใสๆค่ะไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวนะคะเดี๋ยวขออนุญาตพาพี่ๆมาชมในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะด้านหลังนะคะคุณพี่พามาชมนะคะพรมสักราชนะคะสะอาดสะอ้านนะคะคันนี้แจ้งอีกทียังไม่ได้รับการปรับสภาพเพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆนะคะสำหรับคันนี้นะนี่ให้ชมนิดหนึ่ง นะชุดซ่อมยางอะไหล่ฉุกเฉินแม่แรงนะคะคุณลูกค้าคันนี้มีให้ครบถ้วนนะคะคันนี้บอกได้เลยค่ะเดิมโรงงานแน่นอนใครที่กำลังรอรุ่นนี้นะคะ Toyota Camry ค่ะคันนี้นะคะได้เครื่อง 2.5 HEV นะคะเป็นรถปี 2022 นะคะคุณลูกค้าคันนี้นะนะคะคุณลูกค้าขามาพร้อมราคาตั้งขายเพียง 989,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นนะคะคุณลูกค้าคันนี้อยู่ที่ประมาณ 17,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะมาดูกันต่อนะคะในส่วนของภายในกันบ้างนะคะว่าภายในตัวรถคันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะขออนุญาตพาพี่ๆลองสตาร์ทรถกันก่อนนะคะสำหรับคันนี้ค่ะปุ่ม push start นะคะจะอยู่ทางด้านขวามือตรงนี้นะจ๊ะ นี่เลยนะคะ อันนี้มาชมกันต่อนะคะในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างนะคะขอเริ่มจากจุดแรกเลยนะคะจุดแรกนะคะขอเป็นในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์ก่อนเลยนะคะหน้าจอเรือนไมล์นะคะคุณลูกค้าคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 111,000 โลนะคะ ไมล์เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมค่ะ รับประกันทุกคลิปเลยนะคะ ว่ารถที่นี่โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมน็อตไม่มีขันไขขยับนะคะ ทุกอย่างเดิมๆ ในส่วนของปุ่ม Traction Control ค่ะ คุณลูกค้าคันนี้นะ ปุ่ม Traction Control ได้ในส่วนของกระจกออโต้เรียบร้อย 4 บานนะคะ ที่เซตระบบการนั่งมีให้นะคะ ที่ปรับกระจกมองข้างนะ มีให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้มาพร้อมในส่วนของพวงมาลัยนะคะ คุณลูกค้าเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะคันนี้ไม่มีรอยในส่วนของรอยถลอกปอกเปิกเลยนะคะ มาพร้อมในส่วนของการแจ้งเตือนออกนอกเลนแล้วเรียบร้อยนะคะ การเปลี่ยนขึ้นเสียงวิทยุนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ สั่งการด้วยเสียงคันนี้มีให้ คันนี้นะคะในส่วนของ Paddle Shift ค่ะ คุณลูกค้ามีให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาชมกันต่อนะคะสำหรับในส่วนของคอนโซลกลางค่ะ คอนโซลกลางคันนี้ได้ในส่วนของหน้าจอที่เป็นหน้าจอแบบ touch screen นะคะ รับรองในส่วนของระบบ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมในส่วนของนี้เลยนะคะ นะกล้องถอยนะคะ พร้อมเรดาร์คันนี้มีมาให้อุปกรณ์ครบครันนะคะแอร์คันนี้ได้แอร์เปิดอิสระซ้ายขวาสวยๆแบบนี้นะคะแอร์ระบบออโต้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือสตาร์ทรถปุ๊บเย็นฉ่ำปั๊บเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ คุณลูกค้าขาเข้าศูนย์ตลอดนะคะ ทุก 10,000 กิโลเลยนะคะ ใบประวัติเช็คศูนย์นะเห็นชัดๆแบบนี้นะคะคันนี้รถมือเดียวนะคะ คุณพี่ขา รถใช้งานมือเดียวดีไซน์สวยขนาดนี้ ใครที่ชื่นชอบรุ่นนี้นะคะ รีบติดต่อหาเซลล์รุ้งกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 0972517435 สำหรับด้านล่างนะคะก็มีในส่วนของแท่นชาร์จ wireless charger นะคะมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมเกียร์คันนี้ได้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะคะ แถวตรงสวยๆแบบนี้ ช่องวางแก้วน้ำนะคะคันนี้มีให้นะ Econ Mode มีให้นะคะในส่วนของ auto brake hold มีให้เบรกมือระบบไฟฟ้าโหมดสปอร์ตมีให้เรียบร้อยนะคะสำหรับรุ่นนี้ดีไซน์สวยน่าใช้งาน กระจกนะคะคันนี้ได้กระจกมองหลังปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะ มาพร้อมในส่วนของซันรูฟนะคะคันนี้ก็มีมาให้เปิดออโต้ได้นะคะ หรือว่าจะปิดในส่วนของแสงแดดคันนี้ก็ปิดได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะที่สนใจรุ่นนี้นะคะ Toyota Camry นะคะคันนี้ได้เครื่อง 2.5 นะคะตัว HEV ค่ะรถปี 2022 นะคะคันนี้มาพร้อมราคาตั้งขายนะคะ คุณลูกค้าเพียง 989,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 17,000 สนใจติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0972517435 เดี๋ยวเซลล์รุ้งพาพี่ๆไปชมกันในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะคะ ว่าห้องเครื่องคันนี้จะเป็นอย่างไรไปกันเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะมาชมกันต่อนะคะสำหรับในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะสำหรับห้องเครื่องนะคะโครงสร้างตัวรถค่ะ คุณลูกค้าคันนี้ได้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะน็อตไม่มีการขันไขขยับเลยทุกอย่างเดิมๆซุ้มโช้คเดิมโรงงานนะคะในส่วนของรอย QC เดิมโรงงานเห็นชัดเจน ไม่มีรอยในส่วนของ เขาเรียกว่า ชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะแล้วก็ในส่วนของน็อตนะคะไม่มีรอยแม่ประแจขันไขขยับนะคะสำหรับรุ่นนี้บอกได้เลยค่ะใครที่กำลังรอนะคะรถคัดคุณภาพเกรด A นะกับ Toyota Camry นะคะคันนี้ได้เครื่อง 2.5 นะคะตัว HEV ค่ะคันนี้ได้รถปี 2022 ตัวพรีเมียมนะคะมาพร้อมราคาตั้งขายนะคะคุณลูกค้าขาเพียง 989,000 ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 17,000 เท่านั้นใครที่สนใจติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 0972517435 วันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงอัปเดตลงทุกวันค่ะวันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนนะคะคุณลูกค้าขาสวัสดีค่ะ